โอ้แย่แล้วครับหัวหน้าโจ้ยตกใจหมดเลย อ่ะสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ จมครับ ทางเข้า แล้วจะทำยังไง เฮ้ยไม่เห็น จมครับ ตะแคงเลย แย่แล้วครับหัวหน้าโจ้ย เดี๋ยวค้ำเอวก่อนอันนี้ก็ติดสายไฟ สีประโคนชัย โอ้ยตะแคง แล้วจะทำยังไงครับเดี๋ยวมา แก้ปัญหากัน เดี๋ยวบันไดลงก่อนเอาเลขาครับ ตรงนี้ทางไอ้ประโคนชัยขุดด้วยนี่สีประโคนชัยขุดต่อออก ฝั่งนู้นติดกำแพงครับเลี้ยวเข้าไปไม่ได้
โจละนี่หรือ
นี่ครับ เลี้ยวเข้าไปไม่ได้ติดกำแพงตรงนี้ครับ นายจรวยมาเจอ เพื่อนเก่า ตะแคงเลยครับ ลงได้ไหมช่างเขียว ฮะ ไม่รู้ว่ามันจะยุบอีกหรือเปล่าครับถ้ายุบอีกแย่เลย ถ้า ฝนตกมานะ เรียบร้อยครับ ตะแคงแน่ ยุบไปแน่ หรืออาจจะ มันร่วงมาได้นะ อันนี้ถือว่าฝนไม่ตกครับดินยังแข็งอยู่ เดี๋ยวหัวหน้าจุ้ยจะแก้ปัญหายังไง จมไม่เยอะครับนิดเดียวครึ่งล้อ เลขาก็มาแล้วมาดู ได้ไหม เดี๋ยวบันไดลงเลยครับ เอาขึ้นใหม่ก่อน ต้องโบกรถครับ โอ้อันตรายเหมือนกันนะ รถใหญ่ๆ เจอช่างเขียวเขาจะ เอาลงหรือเปล่า
នេះចាប់តែហើយបើគ្រីទេអឺបងនេះ
ค้ำแล้วยันไปบ่หรือยังไง เบาๆเด้อลูกพี่ สวิงมาฝั่งนี้
ยกไม่ได้ก่อนยกยังไม่ได้เลย ยกให้ได้สติ
ถ้าสวิงมาฝั่งนี้มันก็ นี่ช่างเขียวครับ จัดการ
ได้
ดีไม่ติดเสาไฟไอ้สายไฟฝั่งนู้น จมข้างหนึ่งเลย สวิงมาไม่ได้ป่ะ
ฮะ เลย เลย
สวิงมาฝั่งนี้กดไว้ไม่ได้ป่ะ
ไอ้ก็ไหนก็จบ นี่ไอ้ก็ไหน แรงมา
สกอตเทรสัน กดตรงนี้ก่อน
นี่สกอตเทรสัน เบมาสกอตนะ เบยืดไอ้มึงเบสกอตเทรสัน
ช่างเขียวคิดก่อน กดแล้วดันไปไม่ได้ป่ะนั่นแหละ เดินดัน เอารถเข้าไปเลยออกไปเลย กดไว้เด้อ
รอดไปรอดไป
รถก็มาแล้วครับรถ อ้าวเบาๆเด้อเบาๆ ไปเลย เอา อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอา ไป กดช่วยวะช่วยวะ ช่วยนิดนึง รถเพลาเดียวครับ อ๋อปลอดภัยแล้วครับ อ๋อ
ไม่ตีโค้งแค่
ตีโค้งไม่มันต้องมาทางนี้ดิถ้าตีโค้ง
แต่เอาไว้โม้ทำตามรอยโม้อ่ะพลึงเลี้ยวเมียน
<laughs> อันตราย เอาไดขึ้นเลยแล้วก็ เดินทางอย่างนี้ไปประมาณ500 เมตรครับ
ใจไม่ยิ้มเลย
ช่างเขียวว่าโอ้
กดดัน
กดดันคนขับ
เบาเบาเบาเจ๊มันเน่าอันนี้แบบยุบติดเต้าเลยนอน นี่ถ้าเราไว้โม้งาตามรอยอ่ะพลึงเลี้ยวก็หมู
ขับจอดจอดเธอตู้ออกไปเลี้ยว
บ้านเยอะ เยอะแต่ว่าเรียนอยู่เธออ้อย
เออ
มาแล้วครับอันนี้คือสถานที่เราจะ ทำการลอกครับเป็น ที่ของเท่าแก่เองเลยครับจะเอาดินเหนียวออก วันนี้จะเทปากบ่อครับ ประมาณนี่แหละ อันนี้ก็ประมาณ1 ไร่ครับลอกหมดเลย ลอกประมาณ1 เมตรแล้วก็เอา หน้าดินมาเทอีกโอ้จมลงทุนมาก เท่าแก่ เพราะว่าปลูกอะไรไม่ขึ้นครับจะเอาหน้าดินมาใส่ แล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงนี้ขุด สระโอ้เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ เสียวมากรถใหญ่ด้วยแล้วก็เพลาเดียว ถ้าสองเพลาน่าจะขึ้นได้เมื่อกี้ ช่วงยุบนิดเดียวครับ ตามมาแล้วครับ3 คัน มีไร้สังกัด2 คันแล้วก็6 ล้อดัม Green เฮ้ยรถคงคุยอีกคันหนึ่งมัน4 คันครับ อันนี้จะลงตรงนี้เลยครับ หัวหน้าจรอยเขาจะจัดไป วันนี้เอาสัก150 เที่ยว แม่ยังมีกันมีอารมณ์กดแตรอีก <laughs> เดี๋ยวลงเลยครับแป๊บเดียว ช่วยกันดูครับ ช่างเขียวก็ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวหัวหน้าจรอยลง เอาเทเลอร์ลงครับแป๊บเดียวแล้วก็ลอกตรงนี้เลย พรุ่งนี้ก็น่าจะไปเก็บสระ ไฟเลี้ยวยังไม่ทำ
กูเธอเลยบอกเธอเลย
ต้องไปทำเลย
มึงเองนะบอกเลย
<laughs> เดี๋ยวเราต้องขับเทรลเลอร์ไปทำไฟสักหน่อย อันตรายมากครับเวลาเลี้ยว บันไดก็อันนี้มันมีปัญหาเรื่อยเลยตรงนี้ ต้องตัดให้มันสั้นนิดนึงว่าเนาะ เมื่อกี้กดก็ขึ้นแล้วครับ ขาด้านหน้า อันนี้แก้ไขมาหมดแล้ว น่าจะเอาอย่างนี้แหละ เหลือแต่ทำสีครับ ด้านข้างก็เสริมปีกด้านบนนะ ตรงกลางไอ้ บันไดล่างไม่ต้อง วิ่งใกล้ๆครับวันนี้ คนละ 30-40 เที่ยวไป กดก่อนพ่อ มันลอยละ อันนี้
ขึ้นหลักล้านเลยได้
<laughs> ช่างเขียวเจ้า ผู้มีประสบการณ์ ช้าแต่ได้ใจความ วันนี้ต้องบอกหัวหน้าจร๊ยให้ได้สัก200เที่ยว โอ้บันไดตัวนี้มันถ้าไม่มีบันไดแป๊บเดียวเลย
แล้วก็ตะกวน
มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ได้มาตรฐานเลยเนี่ย เดี๋ยวหัวหน้าจะถอดออก มันยุ่งยาก เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าได้ลงมาแล้วก็จวดเลย เตรียมเลยครับ เอาตรงไหนก่อน เดี๋ยวบันไดขึ้นเลยครับช่างเขียว เอาใครจะเป็นคนเที่ยวแรก เที่ยวแรกได้เปรียบนะ บันไดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเอาไปทำไฟเลี้ยว เฮ้ยแซม อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาด
เด็ดออกมัน
นี่เราจะกินข้าวกันครับเดี๋ยวมาดูกับข้าวทีมงาน
ข้าวง่ายๆครับไก่ย่างครับ
อันนี้คือปูตรงนี้เลย
ไก่ย่าง5 ดาว
จะเป็นข้าวเหนียว ไก่ย่าง
ดาว 50
แบบง่ายๆ
ข้าวเหนียว
ครับ
มา
เฮ้ยน้องมีกระดาษห้องอยู่ได้ล่ะเฮ้
เดี๋ยวเท่
ยรู้หลาหมาเห่าอยู่เด้
อันนี้ลงทุน
อ
อีกสองมือถ้ากินเดี๋ยวตัด
ประมาณ
ยังนะ
50 บาท
ต้มตาล
ฮะ
วันนี้เรากำลังผัด
มก
ขนมตาล เออเอามาฝากนะครับ
เฮ้ยลองเบิ่งถ้าต้นนี้ไว้มันจะขุดไปปลูกอยู่เฮียน ว่าได้ไปลงไปเบิ่งอยู่ข้างทาง
เอาเลย
โอ้ซื้อ
มา
โอ้
มามา
แซ่บมากเออ
มามา เวลากินอีก
เดี๋ยว
แต่พองบอกไว้บอกว่า
นะ
แอม
ยามเช้าอย่ากินเด้อ
<laughs>
โมโม นั่นแหละมันกินไม่หมดหรอก โม
ฮะไม่กิน
มาเด้อครับพี่น้อง
พี่น้อง
มันเลอะไหมนี่
สุภูสุคน
ไอ้ตุ้งไม่ตุ้ง
เอาเลย
เจ้าเอาเลยเอาเลยอยู่นี่หรอกข่อยบ่ให้เจ้าทายอยู่นะ
มันละเหอะ
เอาเจ้าแก